สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Windows 11 นะครับ แล้วก็ไม่ถนัดนะที่เจ้าตัวปุ่มหรือว่าตัวเมนูต่างๆเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับใน Taskbar ด้านล่างตรงนี้นะ เราต้องการให้มันชิดซ้ายแบบ Windows สิบ ก็ทำได้ง่ายๆ ตามนี้เลย อย่างแรกนะครับในส่วนของ Taskbar ด้านล่างนะครับอ่าตรงนี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวาไปในส่วนตรงที่โล่งๆครับผม เขาจะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่เมนู Taskbar Setting นะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองทางด้านหน้า จากนั้นในส่วนนี้ให้เพื่อนๆสังเกตที่เมนูทางด้านล่างนะครับ ตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้ ให้เรากดไปที่ Taskbar Behavior นะครับ อ่าแล้วเขาจะขยายเมนูด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Taskbar Alignment ตรงนี้นะ ทางด้านหลังเขาจะมีเป็นช่อง Select ให้เราเลือกนะครับนะตรงนี้นะ ให้เรากดลงไปได้เลย มันจะมีให้เลือกทั้ง สอง แบบนะครับ ก็คือตั้งตรงกลางกับ left ก็คือชิดซ้ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการชิดทางด้านซ้ายเนี่ย ให้เลือกไปที่ left ได้เลยครับผมอ่าแล้วลองดูนะ แถบพวกเมนูต่างๆเนี่ย มันจะไปกองทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ส่วนใครอยากจะเปลี่ยนกลับมาตรงกลางก็เลือกเป็น center ครับผม เขาก็จะกลับมาอยู่ที่ตรงกลาง และก็เมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรปิดหน้านี้แล้วไปใช้งาน Windows 11 ได้ตามปกติเลย โอเค ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ